สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม
The power of science compels you.
อาร์โอ วี นั่นเองครับ อ่ะวันนี้ผมจะมาเล่นเป็นแบบ อ่าเขาเรียกอะไรนะ challenge ใช่ปะอ่า challenge no death นะครับ ก็คือ challenge แบบเล่นไม่ตายเลยนะ หวังว่าจะไม่ตายจริงนะ <laughs> ตั้งแต่ที่เล่นมานี่เป็นสิบกว่าเกมแล้วมั้งเนี่ย ตายทุกเกม ไม่มีเกมไหนเลยที่ไม่ตายนะ <laughs> ช่วงนี้เจอพวก diamond บ่อยด้วย อยู่ Plat แท้ๆทำไมกูขึ้นมาเจอ diamond วะแปลกจัง เฮ้ย ไม่มีใครมาเล่นกับเราเลยเหรอ เฮ้ย เอา เอาแล้วโดนทิ้ง ผู้ถูกทิ้งให้อยู่เดียวดาย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
โอ้ ต้นเกมจะกระตุกนิดนึงนะครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เอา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 
Ugh, that stain is never gonna come out. Better, faster, and definitely stronger.
แกมึงดึงดีมากเลยไอ้สัตว์
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Ugh, that stain is never gonna come out.
เฮ้ย
First blood!
โอ้โห เจ๊อย่าเพิ่งรีบกลับบ้านสิ อีเจ๊นั่นกลับแล้ว แล้วอีกตัวหนึ่งกลับไปแล้ววะ
Better, faster, and definitely stronger.
ป่าฝั่งกูอยู่ไหนเนี่ย
You have defeated an enemy!
ป่าฝั่งกูอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ย เอามันให้ตาย เอามันให้ตาย เอา แม่งให้ตาย
An enemy has been defeated!
เอ อ ให้ตายสิ ป่าฝั่งกูหายไปไหนวะ มาอยู่กลางเองก็ได้ <laughs> อารมณ์เหมือนย้ายย้ายเลนมากันกลางก่อน
I see dead demons.
สะกิดสะกิดสะกิดนิดนึง โอเคกูถอยแล้ว
Dragon and Slayer have appeared.
ผู้เฝ้าประตูกลางมาแล้ว อะไรอะไร
You have defeated an enemy!
เออ ต้องอย่างนี้นี่แก๊ก มันต้องอย่างนี้
Double kill!
<laughs> มันต้องอย่างนี้ แก๊กต้องอย่างนี้นี่ มันต้องดึงแม่นๆหน่อย เออ โอ้โห วันนี้เจอแก๊กห่วยๆมาหลายรอบมาก ห่วยจนถึงขั้นเรียกได้ว่าน่ารำคาญแหละ ดึงไม่โดน เออ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
I was promised a railgun.
เอาดิ เข้ามา
ถอย
อะไรอะไร เอ้ยเอ้ยเฮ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 ้ยไปก่อนแล้ว
Onslaught.
โอ้โหเกือบตายเกือบตาย โอ้โหแว้นกลับบ้านก่อนเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้ดีนะกดเลือดทันถ้ากดเลือดไม่ทันนี่ผมน่าจะตาย
รวมตัว
อือหือเกือบเกือบเกือบแล้วเกือบตายแล้ว
I see dead demons.
ถอย
อะไรหอยไหนขอดูหน่อยดิหอยเป็นยังไง <laughs> เฮ้ย ดูเลนด้วย
ฝากดูแลป้อมด้วย
ป้อมป้อมจะแหกอยู่แล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Ugh, that stain is never gonna come out.
ไม่มีใครเลยเว้ย เราก็อยู่กับแก๊กไปก่อน
Better, faster, and definitely stronger. Ha! Yeah! Hey!
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
มันอยู่แต่ในป้อมอะ
An enemy has been defeated.
ไม่อยากจะเชื่อ
อยู่ดีก็กระตุกไอ้สัส
I was promised a railgun.
หาเป้าให้แก๊ก จัดเลยงามๆแก๊ก จัดเลยสวยๆไม่ต้องมาเข้า
An ally has been defeated.
ป่าดิเฮ้ยเดี๋ยวมันก็ส่ง ของสมน้ำหน้าคุณเข้าหาคุณหรอก โอ้โหดูช้า อะไรมึง
An ally has been defeated.
ถอย
โอ้โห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 
Bloodbath. Your team has destroyed a tower.
อ้าย
Double kill.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอ้ยแม่งเอ้ยเฮียเอ้ยเสือกตายอีกไอ้เฮีย
Shut down.
Powering down.
Executed.
โอ้โห ตันไม่ตันแม่งคูลดาวโคตรนานเลย เอ้ยไอ้ห่านี่แหละคือเหตุผลที่ทำไมแวนต้องเน้นตันก่อนนะครับ
โจมตี โจมตีป้อมศัตรูเลย
แม่งเอ้ยเฮียนิดเดียวเหลือกระจึงหนึ่งไอ้ห่าเอ้ยเลือดกูเนี่ย
กำลังไป
Burning Fury!
จะกด skill อื่นก็กลัวว่า กลัวว่าตันแม่งจะไม่มา ไอ้ห่าเฮ้ย ดูไม่ได้อีกนะเดี๋ยวนี้กดค้างแล้วดู skill ไม่ได้นะว่า cooldown นานแค่ไหนอ๋อดูได้แล้วเจ็ดวิอ่ะ อันนี้อ่ะ อันนี้หกวิ
I see dead demons.
Dragon has been defeated.
โอเคถือว่าเราตายแล้ว หวังว่าเกมนี้เราจะตายไม่เกินสี่นะตั้ง limit ไว้ก่อนเลย อ้าวอ้าว
An enemy has been defeated.
อืม อ้าวอ้าว อุ้ยอุ้ยแม่งล็อกกูอีก มีหลายคนให้ล็อกไม่ล็อกล็อกกูอีกไอ้ห่า
Double kill.
เสือกล็อกถูกคนด้วย
Your team has destroyed a tower.
Better, faster, and definitely stronger.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เกมหน้าหวังว่าผมจะไม่ตายนะ เกมนี้เราตายไปแล้วนะ เป็น challenge ที่ทำยากที่หายเลย ทำทำไม ตั้ง limit ไว้แล้วกันว่าจะไม่เกินสี่นะ
ถอย
เออ ถอยก่อนดีกว่าเลือดน้อย เลือดน้อยไม่อยากสู้
Van Helsing in the twenty-second century.
เอ้ย เล่นกลางน่าเล่นน่าเล่น
กำลังไป
Your team has destroyed a tower.
น่าเล่น ขอเล่นด้วย ขอเล่นด้วยคน ขอเล่นด้วยคน
You have defeated an enemy.
ขอ เล่นด้วยคน ดึงมาดึงมา
Double kill.
ไปต่อ ไปต่อไม่รอแล้วนะ แก๊ก
Nice assisting.
แก๊กมากับเราเลย
โจมตี
เอาเลยแก๊ก แหม
An enemy has been defeated.
เพิ่มเลือดก่อน
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
Better, faster, and definitely stronger.
อื ม ไอตัวนี้ยังเปราะบางอยู่นะ
Ultimate.
เนี่ยเนี่ย มันยังเปราะบางอยู่ช่วงนี้เราเล่นกับมันได้ เล่นด้วยกันไหม
Your team has destroyed a tower.
แม่คงบอกแรงเกินกูไม่เล่นด้วยหรอก เออ
Ugh, that stain is never gonna come out.
โอ้โอ้โอ้เอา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 อู้อู้อู้แรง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 อีเจนี่แรงแรงโอ้โหตันอย่างนานโอ้
Dragon and Slayer have evolved.
โอ้โหแก๊กแก๊กเล่นดี
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
แก๊กบังให้นะแก๊กเล่นโคตรดีโอ้โห
รวมตัว
ก่อนรวมตัวกูขอไปหาเลือดก่อนรวมไม่ไหววะแม่งเลย
I see dead
รวมตัว
และตันโคตรนานเลยสุดยอดจริงๆเลย
demons.
โจมตี สกัด
เอาเร็วๆเร็วๆช่วยเพื่อนก่อนโอ้โห
Shut down.
ไปไหนแล้ววะ
I was promised a railgun.
สกัดดาวรุ่งเดี๋ยวนี้เลยมาขอสกัดดาวรุ่งหน่อยสกัดดาวรุ่งดาวดาวรุ่งกลายเป็นดาวร่วงดาร์กต่อเลยแล้วกันดาร์กเลือดเท่าไหร่อ๋อไหวป่าวะเนี่ยดาร์ก
กำลังไปช่วย
โอ้โหโอ้โหกูปล่อยไหนดิ อ่ะ ปล่อยกลาง
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ปล่อยไปตรงกลางเลยแล้วกัน เฮ้ย ไหนๆก็มี มีหลอดเลือดอยู่ตรงนี้
An enemy has been
เอ
Ugh, that
้ย
defeated.
ยาพออย่าง
stain is never gonna come out.
ชื่นตัวขึ้นมาหน่อย นึง
An enemy has been defeated.
แล้วเดี๋ยวตีคลิปป่าหาเลือดเอา ไม่ต้องคลิปป่าด้วยคลิปแถวๆนี้เนี่ยแหละ เราได้ดูดเลือดมาแล้วเนี่ย เอามาหน่อยเลย กูจะได้ลด cooldown skill กู
Better, faster, and definitely stronger.
Ultimate.
เอาเลยดาร์ก
Your team has destroyed a tower.
ดาร์กสกิดป้อม แวนสกิดด้วย
Your team has destroyed a tower.
มันมาอยู่ตรงนี้
An ally has been defeated. Onslaught. An enemy has been defeated. Bloodbath.
โอ้โหโอ้โหป้อม ไปตรงไหนก็เจอแต่ป้อม
Victory!
โอ้โห รอบนี้เราก็ชนะนะครับ ชนะโดยที่ผมตายหนึ่งนะ มาถึงส่วนสำคัญแล้ว เอ็ม แตกเรียบร้อยฮะ โอ้โห เล่นอย่างนี้ เอ็ม ไม่แตกได้ยังไงฮะ แหม
Technopope commands me.
มา โอ้โห มีคนกดไลค์ให้กูด้วยดีมาก ลองให้แม่งมีปุ่ม dislike เข้ามาอยู่ตรงนี้ดิ มันจะมีคนกด dislike ผมบานเลยแหละ โดยเฉพาะฝั่งตรงข้ามอ่ะ <laughs> โอเคมาอีกเกมหนึ่ง หวังว่าเกมนี้เราจะไม่ตายนะ ผมถนัดตัวนี้นะ ผมถนัดสาย carry นะ ถ้าเกิดเล่นแบบไม่ตายเลยมานั่งเล่นตัวถึกๆนี่ก็เกินไปนะ <laughs> มันจะเป็น มันจะเป็น challenge ได้ยังไงวะ ถ้าเกิดเราเล่นตัวถึกๆอ่ะ แล้วบอกว่า challenge ไม่ตายเลยอ่ะ อันนั้นก็ทำได้สิวะ เราต้องเล่นบางๆอย่าง carry นะ หรือไม่ก็ mage แหม mage สองเลยเหรอ เฮ้ย มีโมล็อกมาด้วยเว้ย โมล็อกเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยโหดเหมือนแต่ก่อนเลยนะ หรือว่าแล้วแต่คนเล่นก็ไม่รู้นะ รู้สึกว่าแล้วแต่คนเล่นนะ บางคนแม่งก็เล่นกระโปงคลิปหาย กระโปงคือไก่นะครับ คือแบบกระจอกอะงอกง่อยอะ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
โอเคมา หลังจากที่
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ดูแล้วผมว่าน่าจะตึงนะเกมนี้ ฝั่งนู้นมีโล่ทองทั้งสองคนเนี่ย และมีคนเล่นแวนเหมือนผมด้วยคนหนึ่งนะ
Better, faster, and definitely stronger.
ชื่ออะไรนะพญาไก่ใช่ปะเออ เดี๋ยวก็ได้ไก่สมชื่ออะ ตั้งชื่อได้มงคลมากเลยนะมึงอะ อัพ skill อะไรมาเนี่ยฮะมึง เริ่มต้นมาก็ เริ่มต้นมาก็ไก่ก่อนเลยนะมึง เฮ้ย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 โมล็อกช่วยกูด้วย
First blood!
Cool.
แล้วโมล็อกกูไปไหนเนี่ย ไอคนที่คอยช่วยกูได้มันหาย
Burning Fury!
เออดี
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โมล็อกกูดีมาก ไอสัตว์ กูก็อุตส่าห์เออเข้าไปงัดรอเผื่อโมล็อกจะมา หายครับ ถูกตัวป่าวะเนี่ ยไม่ใช่โมล็อกไม่ใช่
Ugh, that stain is never gonna come out.
พูดผิดตัวนี่หว่าไอตัวนี้ไม่ใช่โมล็อก ไอตัวนี้มันชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้นะ ผมก็จำชื่อตัวนี้ไม่ได้ เข้าไปชาร์จมันซะสิ แม่งเอ้ย ปล่อยมันวาร์ปกลับบ้านโมล็อกกูโง่เหลือเกิน
An ally has been defeated.
ไม่ใช่โมล็อกดิ
Better, faster, and definitely stronger.
เอ่อ อะไรสักอย่างหนึ่งจำชื่อไม่ได้แล้ว ตัวนี้ไม่เคยเล่นด้วย เคยเล่นอยู่รอบหนึ่ง แต่ก็จำชื่อมันไม่ได้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้โห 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 เล่นกูใหญ่เลยเฮ้ย ไอ้เยสเค โอ้โห
ถอย
An enemy has been defeated.
เยอะจัดเลย
Dragon and Slayer have appeared.
Van Helsing in the twenty-second century.
แหมเปรี้ยวตีนจังเลยนะมึงนะ <laughs> แวนนะ แวนนะ แม่งแวะมาปล่อย skill แล้วก็หนีไปวะ อยู่ยากจังว่าบ้านนี้ โคตรตึงเลย ป่าแม่งเล่นเป็น
You have defeated an enemy.
โอ้ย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 อะห้อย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 
Slayer has been defeated.
เกือบโดนสามคิตตันแล้วไหมล่ะ ถ้าโดนอีกคิตตันหนึ่งนี่กูแตกแน่ อีเจนั่น skill แม่งยิ่งแรงๆอยู่ อีเจนี่มันเป็น mage หรือเป็นแท้งก็ไม่รู้ เห็นคนเล่นแม่งเป็น mage มั่งเป็นแท้งมั่ง
I see dead demons.
ผมไม่รู้ว่ามันเป็นแท้งหรือเป็น mage นะ อืม อีเจเนี่ยจำจำชื่อแม่งไม่ได้ เรียกอีเจแล้วกัน ผู้หญิงกูเรียกเจหมดอะ <laughs> เออ สุภาพหน่อยก็ต้องเรียกป้า
ถอย
Better, faster, and definitely stronger.
อะไรแวน แวน แวนวัด วัดได้ วัดได้ วัดได้แวนอะแวนอะแวนฝั่งนู้นอะ วัดได้
An ally has been defeated.
วัดได้ วัดได้นะวัดได้นะแวนฝั่งนู้นนะวัดได้
You have defeated an enemy.
ฮะ โอ้ยสภาพเลือดกูไม่น่า
An ally has
ไป
ป้อมเลน
been
ช่วยเพื่อน
Dark ของเราถูกโจมตี
defeated.
มันจกกูไหมไม่จกวะนี่น่าไปใส่มากเลยถ้าเกิดเลือดผมเยอะกว่านี้นะแล้วกูก็ตายอีกแล้วนะแม่ง เอ้ย
I was promised a railgun.
challenge ที่ไม่เหมาะกับตัวเอง challenge ไม่ตายแต่กลับตายเขียนชื่อยังไงดีว่า challenge ตายอ่ะ <laughs> เออแหม
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เอา
Ugh,
super creep
เป็นว่าเราจะไม่
that
กำลังถูกส่ง
ตายเกิน
stain is never
ออกไป
สี่แล้วกัน
gonna come out.
เปลี่ยนเป็น challenge ไม่ตายเกินสี่แล้วกันเพราะยังไงกูก็ตายอยู่ดี
Be gone!
ไอ้แน่อันแน่เล่นทีเผลอแม่งเลย
You have been defeated.
และไอ้เหี้ยนี่มันมามันมาอย่างไงวะตอนแรกมันไม่เจอเนี่ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตอนแรกมันไม่มีไอ้หาแม่งไม่อยู่
Your team has destroyed a tower.
แม่งซ่อนอยู่ในป่าและป่ากูก็หาย
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
พอแล้วไม่เปรี้ยวตีนแล้วกู
Double kill.
หยุดเปรี้ยวถ้าไม่ห้าวพอเออแม่งเอ้ยหยุดเปรี้ยวก่อนหยุดเปรี้ยวก่อนตอนนี้เดี๋ยวค่อยเปรี้ยวมากกว่านี้ทีหลัง
An enemy has been defeated.
เพราะดู เหมือนป่าแม่งแกแบบ
An ally has been defeated.
ตึงเกินป่าแม่งตึง
I was promised a railgun.
โมหลอกตันให้โดนเออ
Your team has destroyed a tower.
เอ้ยอะอย่างน้อยก็ได้เว้ย
You have defeated an enemy.
แล้วก็มาหมกอยู่ในป่าเดียวกัน โอ้โหกูละกลัวป่าฝั่งมันเหลือเกินแม่ง
Ugh, that stain is never gonna come out.
ไอ้รอบนี้ป่าเรามาช่วย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
เอาดิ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 แม่งหนี
An enemy has been defeated.
เอาดิเอาเลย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 กูเปิดให้กูเปิดให้ก่อนเลยเปิดให้ก่อนเลยสองแผล
Your team has destroyed a tower.
โอ
Your team has destroyed a tower.
้
Better, faster, and definitely stronger.
เอ้ยเลือดประมาณนี้น่าจะโอเคมังกรต่อเลย ยังไงก็ไหวนะมังกรเนี่ย
Has been defeated.
เอาหลังจากจบมังกรแล้วว่ายังไงมากังก้า
ถอย
มากังก้าว่าไงอ๋อมากังก้า ตัน เอาแม่งไปไหนวะตันแล้วแม่งก็วาร์ปกลับ มันโดนตันไปดีนะแม่งก็เลยวาร์ปกลับไปด้วยแล้วแม่งก็ไปค้างอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
Ultimate.
อะไรอะไร โอ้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 แรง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  นิดเดียวก็นับว่าแรง กูนับแรงไว้ก่อน
Better, faster, and definitely stronger.
อยากกลับแต่ก็ไม่อยากกลับ เพื่อนมา เฮ้ย เอาเลยฟอร์เรนฟอร์ เรนตัวนี้ก็ได้เอาเอากูตันคลิปทำไมอ่ะ
I see dead demons.
Onslaught.
เอาเอาเอา
An enemy has been defeated.
ตีมั่วแล้วเนี่ย
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ตีโคตรมั่วเลย
ถอย
โอ้ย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 อีเจนี่แม่งเล่นกูแล้วโอ้โหเกือบตายดีนะดีนะเพื่อนแม่งใส่เกาะให้ก่อน โอ้ดีนะเพื่อนแม่งกดเกาะให้ อายานี่ช่วยอะไรเราไม่ได้กลับบ้านเดียวแหละดีสุดแล้วกลับบ่อ
I was promised a railgun.
เกือบได้ไปเกิดบ่ออีกแล้วไหมล่ะ เกิดไปสองแล้วนะเฮ้ย
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ตั้ง challenge ที่ตัวเองไม่มีวันทำได้
ถอย
นั่นก็คือ challenge ที่ไม่มี
Better,
วันตาย
Your team has
faster, and definitely stronger.
ให้ตายเถอะ
destroyed a tower.
ถอยเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้ยลืมดูเลนตัวเอง
I see dead demons.
ป่ากูนี่ไวเหลือเกิน เอาละพอเล่น
I was promised a railgun.
มึงก็ยืนรอเหี้ยแหละ โอ้โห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 
An enemy has been defeated.
โอ้โห ไอ้ห่า
You have been defeated.
กูเปิดตัวเดียวไม่ใช่เหรอ มันมาจากไหนวะสี่ห้าตัว
Back.
โอ้โห
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Double kill.
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
An enemy has been defeated.
เรียบร้อย
Your tower has been destroyed.
เรียบร้อยฝั่ง แม่งแตก
Your team has destroyed a tower.
บ้าน แตกรัวๆครับจังหวะเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยร่างมันหิวฟรีแล้วเฮ้ย
ฝากดูแลป้อมด้วย
ร่างมันร่างมันหิวฟรีแล้วเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาเอาร่างร่างเอาเอาเร็วเร็ว เร็วเร็วเลย ไป
Your tower has been destroyed.
ไปเดินเล่นกับร่างหน่อยมา แม่งเอ้ยไอ้เหี้ยแม่งวิ่งหนีก่อน
Ultimate.
ตามติดชีวิตเปลี่ยน
Shut down.
I see dead demons.
โดนเมาแม่งเอ้ยแม่งหนีเข้าบ้านแม่งไล่เวนให้ตายสิฝนก็ตกหาเน็ตก็ขยะอีกเออดีมีอะไรดีมากวะในชีวิตกู
Better, faster, and definitely stronger.
แม่งตายได้แค่ตัวเดียวด้วยชิบหายแล้ว play safe สุดๆอะจังหวะเนี้ยกูจะอยู่แนวแบบโคตรพ่อโคตรแม่หลังเลยอะ
Dark Slayer has been defeated.
โอ้ยังจะโดนกูอีกนะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
โอ้โห ฟอเรนว่าไงฟอเรนฟอเรนโกคูว่าไง
Legendary!
เฮ้ยมันจะมาล้วงกูเว้ยเฮ้ยเห็นนะเห็นนะตาดีเห็นนะ
I was promised a railgun.
ฝากดูแลป้อมด้วย
อ่า สะกิดป้อมให้
Your team has destroyed a tower.
อะไรบัตรบัตรบัตรว่าไงบัตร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 เดอร์บัตเดอร์บัตเดอร์บัตเดอร์ควายเห็นนะตะกี้นี่เลือดแม่งเหลือโคตรน้อยจำได้
You have defeated an enemy.
I see dead demons.
มึงจะรีบไปไหนรีบรีบกลับบ้านเหรอ รีบกลับบ้านเห
You have defeated an enemy.
รอ อ่ะงั้นกูก็ช่วยให้กลับไวขึ้นขอมังกรต่อเลยนะไหวแล้วแหละจังหวะเนี้ยอู้อู้แม่งผ่าอู้อู้มันผ่ามันผ่าแรง
Holy Dragon has been defeated.
ตันวืดไอหาจะตันบัตรเอาดิบัตรบัตรอยากจะวัดเหรอวัดแวนก่อนเลย
Ultimate.
แวน วี เอส แวนโอ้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 
Legendary.
โอ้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 ตาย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 
Ultimate.
มึงก็ซวยเหลือเกินเสือกมาอยู่ตรงกลางวงมีที่ให้อยู่เป็นร้อยเป็นล้านที่เสือกไม่อยู่
Ugh, that stain is never gonna come out.
Your team has destroyed a tower.
ให้ตายสิ
An enemy has been defeated.
เอาป้อมแตกแล้วอ่ะ โอ้โห ยืนโยกอยู่หน้าป้อม
Victory!
โอเคมาลุ้น M ดีกว่า M M ที่ใครไม่ใช่กูแหละ โอ้โห เล่นหรอ เล่นอย่างนี้ เด็กเฮี้ยที่ไหนร้องวะ อ๋ออ๋ออ๋อไอ้ห่าเอ้ย ขยันร้อง โอ้ พอดีกว่า พอแค่นี้แล้วกันนะครับ คลิปนี้พอแค่นี้แล้วกัน สองเกมพอแล้ว แค่พอหอมปากหอมคอนะครับ โอเคครับ ก็หากชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย